9 สิ่งที่ต้องรีบทำก่อนที่มันจะสายเกินไป ข้อแรก ขอโทษในวันที่ยังมีโอกาสได้ขอโทษ และคนที่เราทำผิดด้วยยังอยู่ให้อภัย ข้อ 2 บอกรักคนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ พี่น้อง แฟน บอกรักในตอนที่เขายังอยู่ได้ยิน 3 การให้อภัย การโกรธแค้นใครนานๆ มันไม่ได้เป็นตราบาปของคนที่เราโกรธแค้นหรอกนะคะ แต่มันเป็นตราบาปให้กับตัวเราเองค่ะ 4 รักตัวเอง ถ้ารักตัวเองต้องดูแลตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะถ้าแก่ตัวไปได้ไม่ต้องเป็นสารพัดโรคเข้ามารุมล้อม 5 ปฏิเสธ รู้จักปฏิเสธบ้างก็ดีค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องเอออห่อหมกไปกับทุกเรื่อง ข้อ 6 แก้ไข เลือกการแก้ไขไม่ใช่การแก้ตัว ข้อ 7 ดูแลคนที่รัก ต่อให้เราทำงานหนักแค่ไหนนะคะ นอกจากจะต้องดูแลตัวเองแล้ว จะต้องดูแลคนที่อยู่ข้างหลัง ข้อ 8 รีบใช้เวลาให้มีคุณค่ามากที่สุด เวลาชีวิตของคนเรามี 24 ชั่วโมงเท่ากัน อย่าใช้เวลาไปกับเรื่องไร้สาระ เพราะมันอาจทำให้เราไร้อนาคตค่ะ ข้อ 9 รีบไขว่คว้าหาโอกาส โอกาสอยู่รอบตัวเราเสมอค่ะ